นี่คือสรุปเรื่องงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็ต้องบอกว่านี่คืองานใหญ่ส่งท้ายปีที่หลายคนรอคอยกันเลยนะครับ จัดกันยาวๆที่สวนลุมพินี สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนเต็มๆ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เอาล่ะ มาดูไฮไลท์กันเลย อย่างแรกเลยนะครับ ไฮไลท์พิเศษสุดๆ ก็คือ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ภายใต้แนวคิดร้อยดวงใจปวงประชา แล้วก็มีส่วนพิเศษที่ชื่อว่า หกสิบเก้า ปีแสงแห่งพระเมตตา ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของงานเลย ต่อมาอย่างที่ สอง แน่นอนว่างานนี้เป็นเหมือนสวรรค์ของนักชิมนักช็อปเลยล่ะครับ เพราะเขารวบรวมร้านอาหารของอร่อยๆ จากทั่วประเทศมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนะ แล้วก็ยังมีสินค้าชุมชนกับผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงให้เราได้เลือกซื้อกันด้วย เรียกได้ว่าได้ทั้งของดี แถมยังได้ทำบุญสนับสนุนไปในตัว และสุดท้ายครับ กิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการซื้อสลากบำรุงสภากาชาดไทยครับผม คือเราได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ๆ ไปด้วย แล้วก็ยังได้ร่วมสมทบทุนให้สภากาชาดด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังมีโซนเกมสนุกๆ แล้วก็บูธกิจกรรมอีกเพียบเลย เหมาะกับทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าจะมากับครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟน เรียกได้ว่าเป็นงานที่ครบเครื่องมากๆครับ ทั้งเที่ยวช็อปและทำบุญ ปิดท้ายปีได้แบบสมบูรณ์แบบที่สวนลุมพินีเลย